สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ นั่นเราจะไปกินต้มน้องงัวกับเจ๊ศรี โอ้ยฮ้อนได้สู้
สีขาว
เอาขนมก็ไปให้นางก็จักหน่อยค่ะ แต่ว่ามันยังร้อนเหลือเกิน ผู้ประบวกกำลังอัน
เอาไม่ละ
หนักขนมใหม่อยู่บ่พอใส่มันเหลือ
ใส่เรือพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
ใส่มันเหลือก็เลยคั่นแป้งใหม่อีกเสียผลมาก็เลยซอยกันห่อค่ะ
หา
สบายดี
หาเวียกให้เที่ยวเฮ็ดก่อน
ไปก่อนค่ะพี่น้องไปเจอกันที่บ้านเจ๊ศรีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขนมมาให้
ขนมมก
อืม
เอามือบ้านเจ้าเฮ็ดมือนี้
เออ
ยืนใส่บาตร
ไปใส่บาตร พรุ่งนี้ใส่บาตรแล้ว นายเฮ็ดหยังอยู่ ป๊าดพากันหลับเศร้าไอ้น้องนี่ ถือขวดนมอยู่น่ะ
ฟ้าหอนๆเลย
ยังฮ้อนๆเลยจะสิเด้
นั่งล่างไป
กินแล้วแหละ
งามดีเลยค่ะ กินกะ สีโซนตอนกับย่าแต่มันเบิด
ทันไหมล่ะ
กินแล้วจังเอิด
เอากับกำลังย่อมากก็กินแต่ว่ากินถ่ามันก็อิ่มแต่ว่า อันนี้ทันอยู่
เรียกขนมขึ้นมาให้นะ
ทันทีสุก
สุกแหละ
กินจ้ากินจ้า
มามามา
อือฮะ
เอาสิบ่อยนะบ่เธอ
นี่ก็เติมแต่ว่า เฮ้ย
ถั่วเหลือง
สวัสดีพี่น้องมาค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีเลยค่ะ
เอิญนะขึ้นมากินต้มน่อง
สวัสดีนะ
มากิน
งัว
ครับ
เอิญนะขึ้นมากินต้มน่องงัว
ต้มน่องงัวเด้อพี่น้องเด้อ
มันได้เข่า
กินต้มหนองงัวก่อน
กินไหม
นางน่ะกินต้มมาม่าก้อนเฮ้ย สะแหลกเกือบเป็นบริกินใครแต่แม่มันบอกกิน
มัน
แม่มันน่ะออกวันไหนแต่เฮิงละ
มันออกมันออกไว้แม่มันก็ไปผุนกับลูกมัน
มันก็นอนเซยอยู่ลีโอว่าเฮ้ยมันดังออกแล้วมันยังออกแล้วโอ้ยมันพัฒนาออกละไอ้สันจนลีโอเมื่อบ้านมา ลุกย่างไปเบิ่งว่าแอดแลดอยู่นะ
ดีแต่มันบ่กินเนาะ
เออแม่มันมันแม่ใหม่อันนี้มันบ่ทันจักกิน
อืมถ้าเป็นผู้อื่นกินเลยเนาะ
มันก็จะให้คนกินนั่นแล้ว
ดีแต่ม้าบ่มาออมคอยก่อนหน้านี้เห็นม้ามาสองโตสองโตเลยมันมามานะ
เออคันมามาแล้วเซฟ แม่นบ่
ก่อนหน้านะเฮาผัดไล่มัน จนปกว่าอยู่มันเวียนเวียนอยู่ม้าสองโตน่ะ แต่บ่ได้ย่างไปเบิ่ง
บ้านนางน่ะห่อข้าวต้มไว้มื้อนี้นะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นก็ใส่บาตร
ใส่บาตรอยู่ใส่
มักซาลานั่นเด้
อะไรบ้าง แต่ละอืม
ศาลานะ
ขนมทำไมหมกใหญ่จัง
ถ้าสิบ่ได้ไปใส่บาตรนำบ่มื้อนี้
โอ้ยมือมือบ้านเท่ากับไส้แล้ว บ้านใครบ้านมัน
บ้านไผบ้านมัน
เอาใส่บ้านไผบ้านมัน
บ่เขาบ่ให้ใส่นำกัน
บ่
คาร่ำบ่
มันไม่ได้คลั่มเลยบ้านตัวเองก็มี
บริกรามเนี่ยมันก็บ้านเจอมันก็ใกล้เดี๋ยวให้เสียวไปใส่อ่ะ
ถั่วเหลืองบออ๋อถั่ว
อืม
อืม
เหลืองกับใส่มะพร้าวนะคะ ขนมเทยเท้า
กินเข้าไปเบาๆตื่ม
อืมแม่ก็กินขนม
ทางมันเปื้อน
ย่าดีจ้ะย่าดีจ้ะ
คือบ่ไปเฮ็ดร่วมกันอยู่วัดใหญ่
ทางมันเปื้อน
เอากับบ้านน้อยเขาเจ้าก็อยากสูบเนาะ บ้านน้อยเขาเจ้าก็อยากสูบอยากสอย
บ้านน้อยมันก็หลายหลังคาแหล้วเนาะ
เขาแยกไหม
โอ้ยเอาไปบ้านมาเลยบ้านน้อยนี่ที่ใหญ่ก็บ้านใหญ่แล้ว
แยกไหมต้องจะเปลี่ยน อืม
เบิ้งหลังคาเนี่ยคือได้หลัง
อืม เขาแยกมาให้สองปีสามปีแล้ว
อืม
อืม
ไอ้ห่อขาวซะก่อนได้สัก
ทุกก้อนอยู่พุ่น
อ๋อแต่ว่าห่อขาวน้อยเอามาแฮนอยู่เอ๊ะ
แยกไม่ให้พี่เบิร์แล้ว
อืม
เป็นบ้านใหญ่เลย ต่อไปก็สิตั้งวัดแล้วเนาะถ้ามีก็
แล้วไปหลอกวันมันแคบ
ก็ทำชาลาแล้วไปเลยไม่น่าถามไปบวช
อืม ฮะ
เธอกับเขาไปบวชเฮ้ย
อืม
ชีวิตบ้านป่า
แล้วก็มาอยู่บ้าน
บวชก็บวชได้บ้านอืม
อยู่ในศาลาบ่
แล้วแล้วก็มาเป็นยาคูใหญ่ศาลาเลยบ่
อืมก็ง่าย
อืม
เจ้าอาวาสแล้วแหละ เจ้าอารวาสแล้วแหละ อืม ในถั่วเหลืองมันยังบ่อยากสู้อยู่นะ
แห่งอยู่ไกลเฮือนกันเนาะ
เรามาชนขากล้องแล้ว
มื้อดีวันดีก็
อยู่เลยนะ
แล้ว
ตัวละคำสองคำ
อยู่นะ
กินตัวละคำสองคำ ของดีไม่หน่อย
มันพอกระเทินน้องว่า
สะดือยังบ่
อืม
สะดือยังบ่เบิด
นานลน
ตัวนี้ปะ ก็เลยค่ะ
หมดแล้วอันนี้ได้ชิปมือแล้ว
มันได้นี่นี่คนจะกินอิ่ม
อืม
ทั้งอีกสองแม่
ปลาตัว
อืมลองซ้อนอีกอีนี่คือจะออกนมหมู แต่ท้องออกมาได้ง่าย
ได้จักโตแล้วปีนี้นะ
ท้อง
ว่า สอง
อืมได้แต่แม่ นอนแต่แม่
แล้วต้มมาม่า
หอย
อืม ต้มหัวอะไรต้มมาม่าอยู่
อึดแล้วอึดอีกเอาน้องหิวข้าวก่อน
บ่ ตอนแรกอะบ่บ่ฮู้ว่ามันบ่ทันละออกเออก็ไปซื้อมาม่ามาผัดย่างไปเบิ่งผัดแอแลอยู่นะฮะ
อืม
อันนี้ต้มมาม่ายังกินละ
ต้มใส่เห็ด
อืมอันนี้มันบ่ทันซุปแล้วนะครับ ตัวเหลืองอ่ะมันบ่ทันซุป
ฮะ เฮ้ยมันแข็งแล้วนะ
อืม
ถั่วเหลืองยังไม่สิแข็งแท้ที
แต่แรกมันหันห่อนแล้วมันจืดได้
ก็เดี๋ยวว่าให้ต้มถั่วเหลืองให้มันสุกก่อน
มันไปแช่น้ำตาลนะมันแล้วมันนะ
บ่ได้นึ่งบ่
เกี่ยวน้ำตาลเลย
บ่ได้นึ่ง
แห้งนึ่งแล้วมันแข็งแบบนึง
จับพี่น้อง
มันสิคืออันทั่วเบาเพื่อกัน
เอาอีหยังเฮ็ดขนมนะ เอาตะปู
อืม แล้วคู
สั่งมันดีเสียงอยู่บ่ได้ลงใส่บาตร โอ้ย
กินไปกินมากันนัวนัวเหรอ
ไม่น้ำมันจนแห้งนะแค่นี้จะกระไรดอก
แล้วในเดี่ยวนะก็พระเจ้าได้ผู้เพิ่ม
บ่ได้ขอบ่ได้เพิ่ม
น้ำปลาไว้ปรุง
แต่ใช้แต่น้ำปลาและ
ตอนปรุงนะ กันนั่นละลงน้ำลังแล้วมันนัก
อ๋อ ดูให้ซิมอะไรก็คือว่าบ่นัว
ลงก่อนบ่ได้ผิดพลาดเด้
ปากกับปากคนเป็นวัด นี่แต่ว่าบ่นัวบ่นัวไปมาเข้ม
นัว
บอกว่านะมาลามาเด้อขันยา แบ่งมาพี่เพิ่นว่า กินแกละกิน
เดี๋ยวบอกบอก
นางว่าแบ่งมาพี่มันจึงแพ้พื้นได้อีน้อยแบ่งรายเฮือน
ใจบังคับนะ
โอ้ย ขันบอกกินสดผุละบ้วงละ
โอ้ยใส่ถั่วเหลืองแบบเป็นมิตรเลยเนาะ
เขาต้มแล้ว
บ่ตำ
อืม น่าว่าให้แม่ไปพุ่นบ่
เออ
บ่าวซุกมากแม่นบ่มื้อ
เออ เพิ่นว่าว่าแบบซุปถึงมาเลย
มาก็ฮอดมื้อแลงแล้วเนาะ
ซุปสิมาแว่มาใส่กับคำคำ
มานอนที่
เราชุบมานอนผิดบ่
ว่าสั้น สิได้มาหอดมื้อนี้ จะซุปน้ำทั้งวันจ้ะ ซุปน้ำอมฤตทั้งวันนะ
ก็ว่าถั่วเหลืองบ่สุกน่ะสาว
แข็ง
มันแข็ง
มันยังตุบตับอยู่นะ หนึ่งอีกเธอฝ่าวขึ้นมาโห
ปกติ
เออ
ถั่วเหลืองนี่ต้มเอาบ่
ต้ม
อืมคิดว่านึ่ง อืมถั่วเหลืองแข็งกินผู้ดีเย็น
ได้กิน ได้กินซองเทื่อแล้วกัน อยากเศร้าอยากเลยดิบัด อีหยังคือกันคันได้กินเทื่อนึงซองเทื่อแล้วกัน <laughs> บ่ได้ขึ้นยาก
เอาไปนึ่งใหม่
หาก็กินท้องว่า
ตะกี้แหละคืออยากกินน้องว่าดีอยากน้องว่าดี
ได้รอบหน้าก็ค่าย
โอ้ยมันบ่พอได้ขายดอกขัดกินคือเก่านั่นแหละ
เคยขายแบบนี้
เหลืออีกสองตัวจ้า
เราก็กินไปเลยนะ
ได้
ก็บางว่านะ
ก็พอดีแล้วแล้วก็โทษเธอขึ้นมา
อิ่ม อ้าวนัวกระดอกกระเรีย
ข่อยซีมบาทหนึ่งข่อยยังว่าข่อยข่อยกินนัวแล้วได้ ข่อยยังว่านัว น้ำมันน่ะ
ดีนะมันไม่เค็มมันนัว
อืม
มันแค่นัวมันไม่ได้เค็ม
มันเค็มนั่นแหละ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
คันเค็มเนี่ยคือกินบ่ได้ได้อันนี้มันนัวสดแล้วนัว
หากินน้ำก่อน
หืมกล่องเจ้าคืองามแท้นะสาว
งามเหรอ เมิดเต๋อๆอยู่ มันเมิด โอ้ยแดดแจ่มมากเลยวันนี้นะพี่น้องเอ้ย
ฝนสิมา ทั้งแดดทั้งฝน
ลงไว้พอยังคันไม่หนึ่ง
แดดแจ่มมากอีหลีอีหลอมือนี่
ลงไว้บ่นำเย็น อีกแล้ว เด้เด้
เออ อืม เดี๋ยว กล้องเขาก็ได้แหละพี่อ้าย เขาเบิกแล้วนี่มันบ่แซ่บไปเลยนั่นน่ะ
บ่บัดเราไปเบิ่ง
มันบ่สีจุดจัด
บัดเราไปเบิ่งของจริง
เออของจริงมันก็ชัด น่ะมันเป็นน้ำหนักจอมัน
แม่แม่แม่
เบิดแล้วเด้อแม่เสี่ยวมาลาเจ้าบ่ได้กินดอก มันน่องบ่ใหญ่
ข่าวว่าบ้าวซุกสิมาดังนั้นสิทารัด
เมื่อกี้น้องเบาซุกนั่นแหละทาน
จ้าถ้ากินบ้าวซุกสา
มากับไฟบาวหน่อยบ่
กิน
เดียว
มา
น้องเบาซุกเบาหน่อยแทนก็แล้วกัน
กะที่ เพิ่นไปนะเพิ่นไปจากโคนสาม
จัก
ขี่รถจักร
ก็สิได้คนอยู่แต่ว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ขี่รถจักรบ่
อ้าวสิบแปดแขวงไปนะ
เออ
ทั่วลาวสิบแปดแขวง ครบแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งมันแล้วเด้อ
อืมเกือบเดือน
ว่าออกไปแต่เป็นเก้าบ่
ขี่รถจักรไปตะตลำตะลำตะลำนะโอ
กระพัก้ ข้ามใจนอนหัน ไปเรื่อยๆดิ
แต่เช้าโรงแรมอยู่
เที่ยว
เออ
เช้าโรงแรม
ไปหาเช่าโรงแรมไปหาเช่าบ้านนอนอยู่มองได้บ่มีอะไรมอง
ว่ากะสิไปตามสายยูทูบเบอร์นั่นแหละเนาะเฮาก็รู้จักกันนั่นแหละ
บ่ได้บ่มีมองอันนั้นก็ไปหานอนแถวศาลา
โห โหโห
เอาเฮ็ดได้ซะ
มันหักม
บ่มีหมอีง
แถวหมู่บ้าน
บ้านพัก แล้วก็ไปนอนแถววัด
<coughs> เขาก็จะ เออ
เออ
แต่ยานนะสุด
เจ้าคือบ่เดินสาย
ไปมองแถวแบบบ้านนอกชนบทนบทแบบโอ๊ยแนว
เจ้าคือบ่ชวนแม่เสี่ยวมาลาเดินสายนำ
ก็เป็นตาย้าน
บ่ค่ะจะรู้จักทางที่ไปทางใด
บ่กล้าไป
ไก่แม่เสี่ยวมาลาขับรถ
โอ้ย
ไปตามทาง
นางอำมาลานะครับนำมาเท่านางเฒ่า
อืม
<laughs> เลขสี่บื้นว่าซั่น
ขี่ขี่รถนั่นใช่เลขสี่แล้วก็เพิ่นนะเออเออ
ใส่เลขสี่แล้วก็บื้นว่าซั่นเด้อเพิ่นขี่รถเพิ่นเอียงไปข้างๆเด้อเพิ่นขี่รถ
มันจังแหง มันจังแหง
อันนั้นน่ะว่าจะมู่ได้
<laughs>
ไผสิใส่เลขหนึ่งมันสิแห้งบ่
มันน้อยเฮ้ย
เดี๋ยวกูว่ามันเสียว
ขึ้นห้วยนะใส่เลขใส่เลขสี่ขึ้นห้วยบา
คือหน่วยเจเล็ก
<laughs> เพิ่นบิด
นาคู
ตี
เฮาก็ว่าเฮาก็ว่ารถเพิ่นมันคือบิดแบบมันคือว่าดังแท้เฮาก็ว่าที่ไหนได้ใส่เลขสี่บ่กดเลขกันนะ
เอาเนาะมาแต่กรุง้เทพทำอีทแบบขี่รถไปกับว่าท่านเปลี่ยนแล้วก็ว่าท่านนั่น
บื นบืนว่าซั่น โอ้ย
ไปบุญบรรณโคก็เดี๋ยวว่า
นั่นรถเอ อ ขึ้นห้วยนะขี่
คือหน่วยบรรณโค
เพิ่นเฮ็ดคือว่าเพิ่นเพิ่งเป็นรถนั่นนะ
อ้าว
ใส่เกียร์สี่
เกียร์หนึ่งมันหน่อยเนาะเกียร์สี่มันก็หลาย มันก็ต้องแห้งกว่าเกียร์หนึ่งแต่ว่า อ่ะ
ข้อยเห็นคน
แต่ว่าพัดลมอะเกียร์หนึ่งมันก็คอยเออ
บ่แม่น ข้อยเห็นคนบ้านข้อยอะ น้องสาวเพิ่นจนบ่ขี่นำ <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่า
นั่นก็สิคิดนั่นก็สิคิดว่าคือพัดลมแหละเกียร์สี่มันต้องแห้ง
บ่ทันฮู้เอง ยังไม่รู้จักไง
แม่เจียวต้มแล้วบ่เด้
ต้มอีหยังอีกเลยใช่ไหม
แค่นั้นแหละอ๋อ
ออกแล้ว
สิออกอีหยังเด้
เป็นนาทีละ
สิเว้าอะไร
สิบเอ็ด
สรุปว่าสิพากันไปบ่มื้อแลง
ไปสิได้
เอ้านางสิบ่ให้ไปบ่มื้อแลง
จ้ะ
เออ
นางให้ไปบ่
จะแนะนำก็บอกกันแม่เด้มึงแม่นางเว้า
ไม่รู้
เออนางบอกให้ไปดอกคันมีผู้ชายอยู่เฮือนนางน่ะ
ว้าว
เออนางเสื่องอยู่เสื่องกินคือหยังนี่
นางนางยานฮู้เหรอ
เออ
ก็คือเอาเด้อนางชวนตั้งแต่มื้อพุ่น
อลีคะแนนเบิ่งพี่อ้ายก็บ่เชื่อข่อย
นางส่วนแต่มือก่อน นางส่วนแต่มือก่อนพอดี
นางสิโทรเออ นางก็เงียบกิ๊บพูดว่าเขาเมื่อพูดแล้วนางก็จะเว้าให้ฟังบัดนี้
เอากระทำท่าไปเด้ผู้เอิ่มชายมาบ่
คันห้ามบ่ทันท่าไปเอ้ยเฮา
เท้าผู้ชายมาเลยฮอดละบ่
มันเป็นการสำสำรองเนาะ
ทำท่า จ้าพี่น้อง
เอาละค่ะพี่น้องค่ะสรุปแล้วฮัสิไปใส่กับถ้าติดตามคลิปหน้าเลยค่ะ
นี่ก็เอิญนางขึ้นมากินอัน
คลิปนี้ก็
สบาย
ต้มน่องงัวจ้า
ฝากไว้สำนี้ก่อนนะคะ
นางเอาขนมขึ้นมาให้
มื้อนี้เราก็มานอนเฝ้ากันอีกค่ะ
โอ้ย
เมื่อวานมานอนเฝ้ากันเบิดมื้อ
แต่ว่า
คือบอกว่านอนเผาน้องงัวตอนงัวเพิ่นออก
ห่อขนม
เออยังเฮาขนม
เออ
มันออกอีกมันไปไปดอก
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ